มาเดินทางมาถึงคู่รองของรายการ
ต่อยซ้ายครับ แต่ว่า
เปิดเกมยกที่3นี้รณชัยชิงเดินแล้วครับ ชายล่าวางแข้งซ้ายยังไม่ชัดเจน ต่อยหมัดขวาหมัดซ้ายบวกกันไปครับ โอ้ยก้าวแทงขวาแล้วทางด้านรณชัยสับขาล่าง ชายล่าก็ดูยังใจเย็นอยู่ครับ ตั้งรับจังหวะวางแข้งซ้ายรณชัยต่อย 1-2 ยังไม่เข้าเป้าไล่แขนยัดเข่าซ้ายอีกที เด้งเข่าซ้ายโต้ชายล่ารณชัยยัดเข่าซ้ายรณชัยขยับเดินเร็วขึ้นครับชายล่าต่อยหมัดซ้าย รณชัยยัดเข่าขวาไล่แขน ไล่แขนยัดเข่าขวายัดเข่าซ้ายขยับเดินต่อครับรณชัย ฟันศอกซ้ายโอ้ย ไม่มีใครยอมเสียบเข่าซ้าย ชายล่าพยายามจะขวางหน้าแทงสู้ยัดเข่าซ้ายชายล่าก็ตั้งกำแพงสู้ครับนี่ครับรณชัยมีศอกซ้ายยัดเข่าซ้ายครับ ชายล่าพยายามจะขึ้นคอครับ กายสามเหลี่ยมไปหน่อยครับกรรมการดึงออกมากลางเวที ขยับเดินเร็วขึ้นครับรณชัยขยับแข้งขวาชายล่า รณชัยขยับจิ้มหมัดซ้ายฟันศอกซ้ายโอ้ยบวกศอกกันครับ เด้งเข่าขวารณชัยขยมเสียบเข่าซ้ายชายล่าขวางหน้า ยัดเข่าขวาตั้งกำแพงไว้ครับชายล่าไม่เล่นวงในครับ ดันออกรณชัยเสียบเข่าขวา เสียบเข่าขวาอีกทีเด้งเข่าขวาเป็นทางด้านรณชัยครับที่ยังดูดีกว่าครับแข้งขวาชายล่า รณชัยเดินต่อเนื่องเสียบเข่าขวาชายล่าขึ้นคอได้ เสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายอีกทีรณชัยเสียบเข่าซ้ายชายล่าพยายามขวางหน้า รณชัยเด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาแหม
กายเชือกไปนิดนึงครับกรรมการพงพันธ์รัต
ครับ คู่รองของรายการศึกพีเคแสนชัยบวกสจโต้งครับ หมด4ยกนี่ตามสายตาผมดูว่าทางรณชัยก็ไม่ได้แพ้ครับแต่ว่าไทเกอร์711เปิดอยู่ที่ ชายล่าพอหลักพลครับได้เปรียบอยู่4ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับ แต่ว่าตามสายตาบางยามวยละหมาดดูว่าแดงก็ไม่ได้แพ้อะไรเยอะครับ บิดเขาครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับล้มมาอยู่ข้างล่างครับรณชัย จะเป็นลูกตัดสินเลยหรือเปล่าครับลูกนี้แข้งซ้ายชายล่าแข้งซ้ายรณชัย ครับ โอ้โห ลูกเดียวตัดสินเลยครับลูกเมื่อต้นยกเมื่อสักครู่นี้ ทำให้ชายล่าเกมของชายล่านั้นชกสบายขึ้นนะครับที่ของยกที่5ยกสุดท้าย กรรมการเดินรวบรวมใบคะแนนครับ ไม่มีปัญหาครับเป็นทางด้านชายล่าพอหลักบุญครับ เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านรณชัยต่อลำนินทาไปเมื่อครบ 5 ยกครับ
นักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน